ไป speed speed ดึงขานิดนึง ขาเข่าสูงหน่อยเข่าสูงหน่อย ไป ไป ฮึบเร็ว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 ไปแล้ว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  แน่แน่ทำไมไม่ไม่ดูเร็วเร็ว ได้ หันหน้าให้ตรงหันหน้าให้ตรง ไป ฮึบนิดเร็วทางนู้น ห้ามเหนื่อยนะห้ามเหนื่อยนะ
โอ้ยทีมเอมาทำไร โอ้ อืม มากินน้ำนะลูก อืม
ป๊า ปีศาจตาย
อืม
ตัว speed เส้นตรงนะต่อเนื่องนะต่อเนื่องนะอย่าจับการออกออกออก แยกกันเลยซ้ายขวา ไปสุดเส้นแล้วกลับมาคืนต่อเนื่องนะ speed นะหนึ่งออกไปวิ่งเร็ว วิ่ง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 มา เร็ว เอาขึ้นครับ ไปเร็ว
วิ่งเลยทีมไม่ต้องสนใจวิ่งเลยเร็ว
ไปเร็วเร็ว
ๆเออ
เอสเร็ว กลับมา
วิ่งเลย
เร็ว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  รีบไป เอส
คริสลีเร็ว
ข้างหน้าอย่างเงยหน้า ยังยังยัง ไป เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
ๆเร็วๆ speed เร็วๆอย่าหยุด
ดีไม่ต้องล้อมลูกล้อมทีมนั่น
เร็วๆว่ะทีม
ไปก่อนแล้วนะ
อ่าพักเอาเร็วๆเร็วเดี๋ยวรอครู
ไปเร็วไปเร็ว ใครช้าโดนจี้นะ อ่ะไปต่อเร็ว
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไป ไปเร็วฮึบ ไปต่อ ไปวิ่ง ฮึบ เร็วเร็ว ไปฮึบนุ่มมองข้างหน้า กลับขึ้นยังยัง ฮึบวิ่งวิ่งนู่นนู่นไปทีมเร็วเร็ว
ไปไป ทีม speed เลยเร็ว
แขนขา ไปเร็วฮึบ กลับขึ้นไปก่อนเร็วๆคิด คิดกว่านี้
เร็ว speed เลยทีม
เร็ว
แทงเขาสูง
เร็วเร็วเร็ว ยัง ไปฮึบไป ฮึบวิ่ง เร็วเร็วจี้แล้วเนี่ยจี้แล้วเนี่ยจี้แล้วเนี่ย วิ่งไปสองทีวิ่งเฉียงทำไม ไปขึ้น ไปแล้ววิ่งวิ่ง เร็วเร็ว
เร็ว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 ทีมเร็วเร็ว
ฮึบฮึบไป ไปเร็วเร็ว เออ โอเคพักเหนื่อยก่อนนะ ยืน เท้าชิดตามครู ยกแขนขึ้น หายใจเข้าปุ๊บก้มแตะปลายเท้าขาตึงก้มค้างไว้ ค้างไว้ก้มค้างไว้
สาม สี่ ห้า
อ่ายกขาขวาทับขาซ้าย ก้มแตะ คิดคิดทำให้ อ่ะก้มมาไขว้อย่างนี้ อ่ะก้มไปก้มไปแตะ ขาตึงขาตึง มั่วเลย ก้มดี
<laughs> ทำไม่ดีกว่าลูกทำไม่ดี
ก้มดีๆ อ่ะยกตัวขึ้นมา ยกตัวขึ้นมาสลับข้าง ซ้ายทับขวา ขณะตั้งใจก้มไปดีไม่งั้นปวดขานะ ขาก้มแตะ ขาตึงขาตึง
ขาตึง
ทำเล่นกันอีกแล้วทำเล่นกันอีกแล้ว อ่าลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมายกเข่ามา ยกเข่าขวามา สองสองแขนทำดีๆไปไหนน่ะไปไหนจะวิ่งอีกใช่ไหมจะวิ่งอีกไหม
balance balance ดีๆดี
อยากวิ่งอีกใช่ไหม
ทีม balance ดีๆดิ
อ่า สลับข้างอีกข้างหนึ่ง
หนูทำยังไงขาหนู balance ได้นะ
แหมส่งตัวให้อยู่ จับข้างหลัง นี้ อย่ามั่วอย่ามั่วทำดีๆทำดีๆ แหมหมุนทำไมหมุนทำไม ไหนไหน จับขาสิ จับไปเท้า
หนึ่งสองสามสี่
ยืนไม่นิ่งกันอีกแล้วทำดีๆทำดีๆ
ทำไม่ดีลูกทำไม่ดี
อาสลับข้าง ฮะ ลงนอนอย่าเพิ่งนอนกางขากว้างเลยคราวนี้มากางขาตึงขาตึงขาตึง คิส กางขาออก ก้มไว้ มือแตะที่พื้น ค้างไว้ค้างไว้ เอื้อมไปแตะไปเท้าซ้าย
พี่ทำดีๆ
ทำดีๆเห็นไหมนะเห็นไหมนะทำดีๆข้างหนึ่งข้างหนึ่ง
ยิสรีทำดีๆดิดูเขาทำอะไรกันแล้วน่ะ ตั้งใจทำดีๆลูก
สลับข้าง สลับข้าง ก้มไปแตะฝั่งนี้ก้มไปแตะฝั่งนี้คลิปแตะขาซ้าย
Fifty-one under.
อายกตัวขึ้นมา กางขากว้าง
แพ้แล้ว
กางขากว้างกางขาออก อ่า บิดลำตัว สลับข้าง ตั้งใจทำตั้งใจทำ ดันแขนมาข้างหน้ายืดขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป เอ็นไปทางซ้ายนิดนึง ขวามา แทงข้อศอกมายืดตามแทงข้อศอก ออกแรงดึง เดี๋ยวจับยืดนะจับยืดทีละคน สลับข้าง ทำแขนมาข้างหน้า ทีมทำดีๆดี ยิสทางนี้หันหน้าทางนี้อ่าอีกข้างหนึ่ง
ทำดีๆลูกตั้งใจทำดีๆวะลูก
แขนเงยขึ้น แขนที่ปลายคาง ทำดีๆทำดีๆอย่ายืดนะ อ่ะก้มลงก้มลงกดที่ท้ายทอย
ท้ายทอยหนูดูสิดูครูนี่
ก้มลงก้มลงไม่ใช่เงยขึ้นก้มลง
พิษนะ
เอียงซ้าย นะ สลับข้าง หันไปทางซ้ายหันไปทางซ้าย เอาเอาดันไปทำไมไม่ดันก่อนนี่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 ดันอย่างเงี้ยดันนี่ดันดัน สลับข้างยืนดีๆคลิป โอเค